วันนี้พาไปดู Chevrolet Colorado สามพัน โฟร์ Wheel ราคา สองแสน กว่าบาทมาอีกแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าสวยแค่ไหน คุ้มค่าหรือเปล่า ไปดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีนะฮะสำหรับแฟนเพจนะครับหรือนะครับแฟนๆที่ติดตามนะครับทางช่องทาง YouTube Channel ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับวันนี้ผมเป็นต่อนะครับพามาชมอีกคันหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้นะครับรีวิวไปแล้วในส่วนของ Strada โฟร์ Wheel นะครับมีหลายท่านถามเข้ามาอยากดูแบรนด์อื่นบ้างนะครับที่ราคาใกล้เคียงกันมีไหมนะครับผมไปเจออีกคันหนึ่งมานะครับที่อยู่ด้านหลังของผมนะราคาใกล้เคียงกันแต่นะครับต้องบอกว่าด้วยความที่นะฮะเชฟโรเลตแล้วกันนะเชฟโรเลตที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับ เอ่อนะฮะเป็นรถที่ ต้องบอกว่าเป็นเป็นร่างทรง <laughs> เป็นร่างทรงของ Isuzu ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่านะครับใครที่ ทันนะสมัยนั้นปี สองพันสี่ ถึง สองพันห้า ถึง สองพันเจ็ด เลยแหละนะครับผมที่ Isuzu เขาทำตัว body นะครับแล้วก็เครื่องยนต์ ให้กับทางเชฟโรเลตนะครับเพราะฉะนั้นที่อยู่ด้านหลังของผมแน่นอนว่าไม่ต่างจาก Isuzu ใครที่หาอยู่นะครับสำหรับเป็นรถออฟโรดราคา สองแสน กว่าบาท แบรนด์นี้หรือว่ารุ่นนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งมาเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับสำหรับรถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อนะของ Isuzu ก็ถือว่านะฮะใช้ได้ใช้ได้นะครับในเรื่องของเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับดูแลง่ายนะครับดูแลง่ายแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยแหละนะครับของ Isuzu ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเชฟโรเลตก็ได้มาก็ถือว่า ลงตัวนะครับมาปรับเปลี่ยนในเรื่องของหน้าตานะครับแต่งหน้าทาปากใหม่ทำเรื่องของการออกแบบกระจังหน้าแล้วก็ไฟหน้าใหม่ผมเสียดายนะจริงๆผมเสียดายมากที่ กระจังหน้าไฟไฟหน้าสองชั้นแบบนี้ที่เชฟโรเลตเลิกทำไปผมมีความรู้สึกว่าเขาดูดุดันเหมือนหุ่นยนต์เหมือนกันดั้มอะไรประมาณนี้คือมีความ แข็งแรงแล้วก็มีความที่เป็นเอกลักษณ์นะครับสำหรับตาสองชั้นผมชอบนะแต่ด้วยความที่ตามตามสมัยนิยมนะทางเชฟก็เปลี่ยนมาเป็นรุ่นตาหวานนะครับเป็นรุ่นตาเต็มแล้วกันตาหวานนั่นแหละนะครับหลายคนก็ นะแต่ผมเนี่ยเสียดายนะครับที่เชฟโรเลตไม่พัฒนาหน้าตัวนี้ต่อไปนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นรุ่นที่เป็น limited แล้วกันนะครับเป็นเอกลักษณ์สำหรับปี สองพัน ตั้งแต่ปี สองพันสี่ นะจนถึงปีถ้าจำไม่ผิดปี สองพัน สองพันห้า สองพันหก ประมาณนี้นะครับ สองพันห้า ประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็ สองพันหก สองพันเจ็ด ก็เริ่มเป็นตาหวานนะครับถ้าตัว D-Max ตัวใหม่ก็จะเป็นตัวไฟแหลมอะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นตัวตาจีนดังนั้นตัวนี้ผมว่าน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรอบคันกันหน่อยสำหรับคันนี้นะครับโดยเฉพาะคันนี้ละกันนะครับคันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัว สามจุดศูนย์ เกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ manual ที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ Wheel นะครับสำหรับ Isuzu หรือ Chevrolet เองเนี่ยนะครับ เป็น โฟร์ wheel ไฟฟ้านะครับเป็นปุ่มกดนะครับใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ในเรื่องของอัตราเร่งอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคนะครับลงตัวในเครื่องยนต์ สามพัน ซีซีนะครับเครื่องยนต์เทอร์โบนะคันนี้จะมีเรื่องของ Carryboy ด้านหลังด้วยนะครับนะถือว่าเป็นรถครอบครัวเอาง่ายๆว่าด้านหลังก็คงไม่ได้บรรทุกหนักอะไรมากมายสำหรับสี่ประตูก็บรรทุกอยู่แล้วแหละนะครับถือว่าเป็นรถครอบครัวรุ่นหนึ่งเลยนะครับในราคาเฮ้ยผมแจ้งราคาไปหรือยังเนี่ยยังใช่ไหมฮะราคาอยู่ที่เอาผมแจ้งราคาต้นคลิปเลย สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับค่าตัวของเจ้า Chevrolet Colorado คันนี้นะครับผม หลายคนนะฮะหลายคน คงเห็นแล้วแหละนะครับในตลาดมีก็พอมีบ้างนะครับบางคันแสนกว่าบาทแสนเจ็ดแสนแปดถึงสองแสน สองแสนห้าก็มีถ้าตกแต่งอะไรเพิ่มเติมแต่อย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับรถทุกคัน ที่เป็นมือสองนะครับขึ้นอยู่กับสภาพรถขึ้นอยู่กับการใช้งานแล้วก็การดูแล maintenance ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นราคารถจึงแตกต่างกันออกไปนะครับผมบอกเลยว่าแต่ละคันที่มงคลนะคาร์เซ็นเตอร์นำมาเสนอให้ให้ชม ตามสภาพตามราคา ที่คุ้มค่าแล้วกันนะครับโอเคไปดูรอบคันกันหน่อยครับสำหรับคันนี้นะ สำหรับเชฟโรเลตนี่ผมจะ หลงจะเรียก Isuzu ตลอดเลยสำหรับเชฟโรเลตนะ body อ่ะเดียวกันนั่นแหละครับนะครับมีความคือมีความเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับผมเรื่องของหน้าตาแล้วก็เรื่องของ การตกแต่งต่างๆแล้วกันนะครอบไฟที่ไอ้ครอบ มองข้างเนี่ยกระจกมองข้างที่เป็นโครเมียมมานะครับเป็นลักษณ์ สามจุดศูนย์ ดี ที ดี นะครับบอกว่าเป็นตัว direct injection นะด้านข้างก็จะมีสัญลักษณ์โคโลราโดขนาดใหญ่นะครับผมชอบบันไดข้างนะบันไดข้างมีความดูเหมือนดูแข็งแรงนะครับดูแข็งแรงแล้วดูดูมีความ เรียบหรูอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นชิ้นงานที่เป็นอลูมิเนียมนะครับมีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงนะครับคันนี้ได้ล้อแม็กเดิมครับล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับเป็นลายเชฟโคโลราโดห้าแฉกนะครับผมก็ถือว่า เหมาะนะเหมาะนะครับลายนี้กับทรงของตัวรถนะครับ สังเกตว่าทาง Isuzu หรือว่าเชฟเนี่ยนะครับจะทำโป่งซุ้มล้อมานะครับเป็นประกับซุ้มล้อแบบนี้มาจากโรงงานนะครับ หลายๆหลายๆคันสมัยก่อนนะเราบอกว่า เน้นเป็นแบบนี้แหละเป็นเป็นโป่งซุ้มล้อสมัยที่ใหม่ๆมาต้องบอกว่ารุ่นใหม่ๆมาจะเป็นลักษณะโป่งจากตัวถัง แต่ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นรถยนต์ออฟโรดหรือว่ารถยนต์ยกสูงเนี่ยนะครับควรจะเป็นโป่งที่ที่แบบแยกชิ้นอย่างนี้นะฮะหลายคนก็ไปติดตั้งที่เป็น ซุ้มล้อสีดำบ้างนะครับเป็นซาฟารีบ้างอย่างนี้นะนะครับถือว่าคันนี้สวยงามเดิมพร้อมใช้งานนะใครที่ไม่ชอบแคลิบอยเดี๋ยวผมถอดออกให้ได้นะแต่ถือว่าตัวนี้มีมาให้มีมาให้จากเจ้าของเดิมเขาเลยนะครับ นะฮะมีกระจกส่องด้านหลังให้ด้วยนะครับผม ที่เปิดนะก็ถือว่าโอเคนะครับโช้คยังใช้งานได้ดีนะครับใครไม่ชอบก็เป็นไรถอดให้นะครับด้านหลังเดิมนะครับมีสัญลักษณ์โคโลราโดด้านหลังด้วยนะครับ เชฟโรเลตแล้วก็บันไดท้ายที่เป็นทรงเดียวกับเจ้าอีซูซุนั่นเองนะครับนี่ฮะสวยงามแข็งแรงนะครับสวยงามรอบคันแล้วนะครับไปดูภายในกันหน่อยนะครับสำหรับ โคโลราโด คันนี้นะนี่นะครับ อย่างที่บอกครับภายในก็ ไม่ต่างจากอีซูซุนะครับ สวยงาม คันนี้ถือว่าเรียบร้อยนะครับ ดูสิครับคอนโซลคอนโซลนะ ไม่แตกไม่ลอกนะครับ เบาะนะฮะเบาะรุ่นนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะกำมะหยี่นะครับ ที่ต้องบอกว่า ก็ ดีข้อดีของของกำมะหยี่ก็ไม่ร้อนนะครับ ไม่ร้อนนะครับ สังเกตดูเบาะคันนี้ผมเดี๋ยวผมขออนุญาตดึงกุญแจก่อนสังเกตว่า สวยมาก ถ้าผมเดาไม่ผิดนี่เจ้าของเดิมน่าจะใส่ตัวหุ้มมานะครับ ใส่ตัวหุ้มมาแล้วทำให้มันปกปิดเบาะเลยอยู่ในสภาพที่ที่สมบูรณ์แล้วก็สวยนะครับ ถ้าเป็นตัว เดิมๆเลยส่วนใหญ่มันจะงอก มันจะงอกแล้วมันก็จะลอกนะ เนี่ยคันนี้ถือว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลดีเพราะเขาใส่ตัวหุ้มมานะครับ นี่นะครับพวงมาลัยต่างๆนะครับ ไม่ลอกไม่มันเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาให้ดูเลขไมล์คันนี้ถ้าจำไม่ผิดเลขไมล์น่าจะสามแสนกว่านะถ้าจำไม่ผิด อ้าวไม่ใช่ <laughs> แสนสามพูดกลับกันสามแสนกับแสนสามมันเลขใกล้เคียงกันหรือเปล่าวะ <laughs> แสนสามไม่ใช่สามแสนแสนสามแปด นะแสนสามหมื่นแปดพัน นะครับแสนสามหมื่นแปดพันกิโลแล้วกันนะ ถือว่าการใช้งานเมื่อปี สองพันสี่ สองพันห้า รถ หลายปีแล้วนะครับ เลขไมล์ประมาณนี้ถือว่าน้อยนะ ใช้งานประมาณปีละหมื่นกิโลแล้วกันนะครับ เฉลี่ยโดยประมาณ ปีละหมื่นโล โอ้ เครื่องเสียงยังแบบเดิมอยู่เลยนะครับ เครื่องเสียงแบบนี้ของเดิมนะครับ จากโรงงานนะใส่เทปได้ด้วยเนี่ยนะครับ เจ้าของเดิมถือว่า เออ นะ ยังอนุรักษ์เขาเรียกว่าอนุรักษ์ <laughs> นะครับ ยังนาฬิกานะครับ นี่ฮะ ขับสองขับสี่ขับสี่โลอะไรต่างๆ ยังอยู่ครบเลยนะครับ เห็นไหมครับ คอนโซลกลางนี่เออ ดูแลดีนะคันนี้นะ ดูสิครับ เออ ในงบ สองแสน กว่าบาท ถ้าคุณจะไปซื้อรถเก๋งเล็กนะครับ เอาง่ายว่าสไตล์การใช้งานนะ อาจจะเป็นรถเขาเรียกว่าถ้าสี่ประตูผมถือว่าเป็นรถที่ รถครอบครัวอย่างหนึ่งเลยนะครับ รถที่ใช้งานได้ทุกรูปแบบอย่างนี้ดีกว่า โดยเฉพาะ โฟร์ wheel ด้วย หนึ่งในตัวเลือก สองแสน กว่าบาท ให้คันนี้ไปเลย ปกติผมขายอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ วันนี้ผมขายให้ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท มาดูด้านหลังหน่อยครับออยครับ เนี่ยด้านหลังผมว่าก็สวยงามนะ เหมือนไม่มีคนขึ้นนะ เหมือนไม่ค่อยมีคน ขึ้นไปนั่งนะครับ เพราะว่า คือด้วยด้วยทรงของเบาะที่มันไม่ยุบไม่ย้วยนะครับ ทั้งเบาะหน้าเบาะคู่หน้านะ นี่ครับ แผ่นต่างๆ ถือว่าเรียบร้อยมากนะครับ อืม เจ้าของเดิมดูแลดีมากเลย แล้วก็นี่ฮะ ถาดถาดเข้ารูปนะครับ เข้ารูปของเชฟเอง หายากนะ มีน้อยที่ยังเหลืออยู่ เพราะส่วนใหญ่รถหลายปีเขาจะถอดออกหรือไม่ก็ขาดอะไรเงี้ยนะครับ แต่คันนี้ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ นะครับ เรียกได้ว่าใช้ได้ใช้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดู ห้องเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับสำหรับออปชันก็ไม่ต้องห่วงครับ เกียร์ ธรรมดาก็จะมี กระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ ต่างๆเขาเรียกว่าออปชั่นเต็มนะครับ เมื่อสมัยนั้นก็ต้องบอกว่า สุดแล้วนะครับ ท็อปสุดแล้วแหละนะครับสำหรับ อีซู อ่าแล้วก็เชฟนี่แหละ <laughs> ผมลงเรียกอีซูตลอดเลย นะครับ เหมือนกันเห็นไหมเหมือนกันนะครับ ฝาครอบเปลี่ยนใหม่แค่นั้นเองนะนะครับ ในเรื่องของเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี Direct Injection นะครับ ดูแลง่ายนะครับ คันนี้ดูไหมครับ หัวนงหัวน็อตไม่ขยับเลยนี่ ผมบอกแล้วไงว่า บางคันราคาถูกราคาแพงอยู่ที่สภาพรถนะครับ หมุดเพจไม่แกะเลยนะครับสัญลักษณ์ ต่างๆยังอยู่ครบเลยนะครับโดยเฉพาะแผ่นกันความร้อนนี่ไม่เปื่อยไม่ยุ่ยเลยนะครับ เรียกได้ว่าสมบูรณ์มากนะครับคานหน้าเดิมนะครับหัวน็อตต่างๆอยู่ตรงตะเข็บ อยู่ครบหมดนะครับ เรียกได้ว่าสมบูรณ์มากนะครับ ผมชอบหน้าสองชั้นอย่างเงี้ยมากกว่านะ สมัยนั้นก็ไม่ว่าจะเป็นตัวสูงถ้าถ้าเป็นตัวตัวสูงก็เป็น โฟร์ wheel ถ้าเป็นตัวเตี้ยก็แต่งหล่อนะครับใส่แม็กโหลดเตี้ยนี่สวยเลยนะครับ ถือว่าคันนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งให้สำหรับคุณผู้ชมแล้วกันนะครับที่ราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท Chevrolet Colorado ปี สองพันสี่ นะครับสี่ประตูปี สองพันสี่ เกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel สามพัน ซีซี แล้วก็ ไม่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลนะครับใครที่หาอยู่นะเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับนอกเหนือจาก Strada ที่ผมรีวิวไปเมื่อวานนะครับราคาใกล้เคียงกันบวกลบ สองแสน แล้วกันนะครับเป็นตัวเลือกหนึ่งใครที่สอบถามทักเข้ามาได้เลยนะครับผมฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะฮะศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 สี่นะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 สี่เบอร์นี้ผมใช้เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยเลยนะครับสามารถที่จะสอบถามรุ่นอื่นหรือว่าคันอื่นหรือเงื่อนไขในการออกรถต่างๆได้เลยนะครับผมพร้อมที่จะ แนะนำให้ท่านผู้ชมได้ สอบถามเข้ามาได้นะครับว่าเงื่อนไขแบบนี้นะครับออกรถได้ไหมนะครับแล้วหลายคนถามผมนะตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้ไหมสำคัญเลยเดี๋ยวมาคุยกันนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับมีรถอะไรที่น่าสนใจผมจะพามาชมอีกทีหนึ่งในคลิปต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ